พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมั่นใจว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะผ่านการพิจารณาเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวาระแรกแม้จะมีปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคเศรษฐกิจไทยระหว่างพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาอดีตหัวหน้าพรรค กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคก็ตามค่ะ ซึ่งนะคะในส่วนของพรรคเศรษฐกิจไทยนั้นมี สิบแปด เสียงค่ะถึงแม้ก่อนหน้านี้นะคะคุณบุญสิงห์วรินทร์รักษ์สสบัญชีรายชื่อและรักษาการนายทะเบียนของพรรคเศรษฐกิจไทยจะออกมายืนยันท่าทีของพรรคเศรษฐกิจไทยว่ายังให้ความเห็นชอบนะคะว่าควรโหวตผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนเดิมค่ะ แต่ล่าสุดค่ะร้อยเอกธรรมนัสนะคะก็ยังแทงกักค่ะโดยบอกว่าจะต้องเป็นมติจากที่ประชุมนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งพรรคจะมีการประชุมกันนะคะโดยยังยืนยันแนวคิดค่ะว่างบประมาณนะคะส่วนใดที่ทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองก็ยินดีสนับสนุนค่ะแต่ถ้ามีส่วนใดนะคะที่นำมาพิจารณาในชั้นของกรรมาธิการวิสามัญแล้วไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนก็จะเป็นต้องมานั่งคุยกันค่ะ และก็จะไม่เป็นผู้อภิปรายนะคะโดยจะให้สมาชิกพรรคเนี่ยอภิปรายแทนค่ะส่วนจะเข้าไปนั่งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบหรือไม่เนี่ยก็ต้องดูอีกทีค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็มีข่าวว่านะคะเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะยอมผ่านร่างงบประมาณค่ะแต่จะไปเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะคะในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจแทนค่ะเมื่อมาคำนวณดูนะคะเสียงสนับสนุนของรัฐบาลในตอนนี้นะคะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐค่ะมีอยู่ร้อยเสียงนะคะตัดคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลออกไปค่ะที่ไปเคลื่อนไหวกับกลุ่ม สิบหกเนี่ยก็จะเหลือ เก้าสิบเก้า เสียงนะคะ พรรคภูมิใจไทยมี หกสิบห้า เสียงค่ะพรรคประชาธิปัตย์ ห้าสิบเอ็ด เสียงชาติไทยพัฒนามี สิบสอง เสียงนะคะพรรครวมพลังนะคะมี ห้า เสียงค่ะพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะคะก็มี ห้า เสียงนะคะส่วนพรรคชาติพัฒนามี สาม เสียงค่ะพรรคพลังธรรมใหม่มี หนึ่ง เสียงรวมกับพรรคเศรษฐกิจไทยนะคะก็จะเป็น สิบแปด เสียงค่ะถ้ามากันครบนะคะก็จะมีเสียงถึง สองร้อยห้าสิบเก้า เสียงทีเดียวค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องมีแผนสองนะคะเพราะว่าก็ยังมีความไม่ไว้วางใจนะคะว่าในวันโหวตจริงแล้วเนี่ยจะไม่มีใครแตกแถวนะคะหรือว่ามีสสขบฏทั้งในพรรคประชาธิปัตย์เองนะคะแล้วก็ในพรรคเล็กอื่นๆด้วยค่ะที่น่าจับตาค่ะก็คือการเคลื่อนไหวของขั้วของรัฐบาลนะคะในการที่จะดึงเสียงนะคะโน้มน้าวในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะให้มาสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณนะคะหรือที่เรียกว่าสสงูเห่านั่นเองนะคะทั้งในพรรคก้าวไกลและก็ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองด้วยค่ะซึ่งตรงนี้นะคะวอลลุ่มของรัฐบาลเนี่ยยังประเมินเอาไว้นะคะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะผ่านสภาค่ะโดยจะมีเสียงนะคะไม่ต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองร้อยสี่สิบแปด เสียงซึ่งนั่นก็หมายความว่านะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะได้ไปต่อค่ะส่วนจะไปถึง สองร้อยหกสิบ เสียงหรือไม่ต้องจับตาค่ะ